นะเอ่ออบตบ้านเฮาเบอร์สุขุสุคนนะคะจัดงานดีๆนี่ขึ้นนอนนะคะผู้เฒ่าเดี๋ยวมาโฮมกันมื้อนี้แม่นความคุณสาครว่านั่นล่ะบ่มีผู้เฒ่าดอกมีแต่วัยรุ่นอ้อยต่อยยังว่าด้านหน้าเวทีนี่คันสีเด้าดีปานนี้นุ่มมาล่ำตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นเด้นี่เอออีแม่ก็เต้นหน้าห้านดีดียังว่าขอบคุณมากๆก็แล้วกันขอบคุณสำหรับอ่าคุณพี่ เบิร์ดสุขุสุคนคณะกรรมการบ้านเฮาเนาะนะคะ ค่ะว่าจังไหนแม่ค่ะ โอ้แม่ยาเนอค่ะล่มซาคนหลายใจค่ะขอบคุณมากๆ อืม <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกๆรางวัลนำใจเนอนะคะฝากตอนมาให้ให้ร่ำให้รวยกันละกันเด้อนะคะเป็นไดแม่ห่อถือเลขแน่บองวัดบางนึงนั่น ถือบ่หลายถือกอยู่ว่าตี้เอามาปั่นลูกสาวใส่เป็นหยังล่ะลูกสาวคือลูบหลายเถอะ เออ นะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆกันละกันเนาะนะคะ เอ้า โอ้ โอ้ยว่าแต่สิปวดเหี่ยวแต่ย่ำกลางคืนย่ำกลางเว้นก็ปวดเหี่ยวคือกันตัวนักดนตรีก็ได้เว้ย เออบอกว่าเอาไว้เฮือนเอาไว้เฮือนอย่าสิเอามานำนะ เออ น้อยๆนั่งก็ได้ ขอบคุณสำหรับหมู่เจ็ดนำเด้อค่ะอยู่ไสนอ หมู่เจ็ดอยู่ไสนอค่ะโอ้ยหลายๆนั่นบอกค่ะโบรักสีดำว่าสั่นให้แม่เต้นแน่เด้อว่าสั่นขอบคุณทีมงานคุณแม่หมู่เจ็ดด้วยก็แล้วกันนะคะออนซ่อนออนซ่อนตนต้นเงินต้นทองเพิ่นยังวะนะคะมื้อนี้มหาบุญบุญหลายสายยาวบุญมาพลามีหงฟ้าหงสาฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนไว้อีกจะคนน้ำหนึ่งกันเลยอีกจะคนหนึ่งน้ำเนอืม ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณสำหรับอ่าคุณพ่อคุณพี่ ผู้เพิ่นหาเขาหาน้ำมาให้กินน้ำนะคะมีแต่แนวแสบๆขอบคุณหลายๆกันละกันนอนนะคะ เดี๋ยวนึงผลงานเพลงซาซาค่ะฝากซื้อฝากเสียงสะก่อนเนาะนะคะ โยซาซาสะก่อนเนาะแม่เด้อ หมอละมานนาห้องฟ้าห้องสาคนนี้ขอความราณีจากน้องพี่ทุกทิศทั่วแดน หักน้องก่อนอย่าเฝ้าจากจอเด้อแฟนวันนี้สุขใจเหลือแสนได้มาเจอแฟนมากมายหลายบ้าน เสียงเพลงส่งให้กลั่นออกจากใจ ลอยมา รอช่วยนำพา อุ้มชูเชียร์ให้นานนาน ขอเป็นน้องลาหนูมาพร้อมกับผลงาน จังได้ให้ช่วยสงสารขอบคุณที่ท่านยังเป็นแรงใจ หากน้องก่อนอย่าเพิ่งจร จากลา แฟนแฟนจ้า ห้องฟ้ายังเป็นน้องไหม ฝากหมู่เจ้า อมชูถนอมไป ขาดแรงใจ คงไปบ่ได้ถึงฝั่ง ขอบคุณน้ำใจหนูยืนอยู่ได้ย้อนแฟนบ่ลา หมอลำบ้านนา ห้องฟ้ายังไม่เด่นดัง เฝ้าคอยรอแฟนเพลงเชียร์ตามความหวัง น้ำใจท่านคือพลังจะก้าวไปยังฟ้าฟ้าสวยงาม ขอบคุณผู้เพิ่นโยซอยกัน คันมันแดดกะยับเข้าห่มเด้อพี่เด้อนะคะเต้นอยู่ห่มก็ได้ดอกนอแนมเห็นกันคือเก่านั่นล่ะ หาน้องก่อนอย่าเพิ่งจรจากลา แฟนแฟนจ้า ห้องฟ้ายังเป็นน้องมัน ฝากหมู่เจ้า อุ้มชูถนอมไป ขาดแรงใจ คงไปบ่ได้ถึงฝั่ง ขอบคุณน้ำใจหนูยืนอยู่ได้ย้อนแฟนบ่ลา หมอลำมันนา ห้องฟ้ายังไม่เด่นดัง เฝ้าคอยรอแฟนเพลงเชียร์ตามความหวัง น้ำใจท่านคือพลังจะก้าวไปยังฟ้าฟ้าสวยงาม ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยค่ะ ให้ขายยางให้ได้เงินหลายๆให้ได้กำไรหลายๆขายมันก็ได้กำไรหลายๆคือกันเออนะคะบางหนึ่งหงฝ่าก็ไปขายเขามาคือกันละแม่เอ้ยยังว่าจังว่าแหล่เบิดเกี้ยวเขาอยู่ยังว่า เออคือกันเนาะแม่เนาะหงฝ่านี่เกี้ยวเขาเก่งเก่งได้แม่อืมกรีดยางก็คือสิเก่งอยู่ดอกคืออืม ฝากไว้น้ำเนกันละกันเด้อนะคะเป็นลูกไผ่ อีกจะคนอันไหนแม่ ผัวเผลอเจอกันอืม ผัวเราอยู่ใส่นอบ้านนี้บ่แม่นร้อยผัวมาบ่นอบ้าน โอ้ค่ะโอ้ยถือขี้หงายอีเมเฮาขอบคุณสำหรับทุกๆการสั่งจองล่มซาคนหลายใจโบรักสีดำ ผัวเผลอเจอกันพร้อมอีหยังแน่เฮ้อโอ้ยหลายผลงานเพลงลูกสาวก็จำบ่ทันใดเดี๋ยวฟังลองฟังลำสะก่อนเนาะแม่นอจังขอยจัดผลงานเพลงนะคะช่วงนี้ล่องศูนย์กันละกันค่ะอาจารย์นักดนตรีค่ะขอบคุณทีมงานลำดงมิวสิกด้วยนะคะ ขอบคุณป้าป๋าเสือขาวแอวดีดีบางหนึ่งนั่นอ่อนซ่อนแต่แอวเล่าเนาะแม่เนาะอืม อ่อนซ่อนแต่แอวเล่ายังว่าบัดย่ามเต้นหนาหานซ้ำนี่บัดย่ามนั่นสีซ้ำไหนเนาะ